กลายเป็นปรากฏการณ์อีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปแก้บนนะครับที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับล่าสุดเนี่ยภาพที่ถ่ายจากโดรนนะครับคนแห่ดูแบบว่าโอ้โหเฉียดแสนเลยแล้วก็คือแบบคนแน่นมากยิ่งกว่างานคอนเสิร์ตนะทุกคน ถือว่ามาแรงมากๆนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฮอตไม่หยุดนะครับวันนี้ก็ได้ไปแก้บนนะครับหลังจากนั้นก็คือแบบโอ้โหคนแบบ มหาศาลมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอุ้มเอาภาพที่ถ่ายจากมุมสูงนะครับมาให้ทุกคนดูเลยนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเทพไทยเทวาเทวดาหรือสัมภเวสีทุกตนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญทุกทุกทุกท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้จงฟัง และก็ขอให้ทุกท่านทุกทุก ทุกทุกพระองค์ จงมาเป็นสักขีพยานในการถวายครั้งนี้ ตัวตนกายสังขารข้าพเจ้า อาจารย์สมชัยหรือปู่สมชัยได้ปรารภเอาไว้ กับฮันนี่ศรีอีสาน บอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิง ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้ามีโอกาสจะย้อนกลับมา วันนี้ก็มาถึงแล้ว ขอให้เทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่ณแห่งนี้จงรับรู้รับทราบ ขอให้ทุกๆพระองค์ทั้งเบื้องล่างเบื้องบนข้าพเจ้าจะขอเอ่ยถึง พระแม่ธรณีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตินะเมตินะเมติพระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย บัดนี้ข้าพเจ้าลูกหลานวันที่มายืนอยู่นี้ เป็นหมื่นเป็นพันขอพรบารมีพระแม่ธรณีวันนี้ขอท่านจงเปิดภพเปิดภูมิเปิดสมบัติแห่งเมืองบาดาลทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬขอพระแม่ธรณีจงมาเปิดร่วมกับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานตรงนี้ ข้าพเจ้าจะนำสิ่งที่กล่าวไว้มาแก้บน ขออัญเชิญพระแม่ธรณีจงเปิด สักเคเมกรูเปจันตริเขวิ จยันตุเทวาชนะธรรมวิสเมยกากันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรอยัมพทันตาธรรมสวนกโรอยัมพทันตาธรรมสวนกโรอยัมพทันตา ขออัญเชิญ ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ให้พระแม่ธรณีจงเปิดให้ฮันนี่ศรีอีสานจงเปิดให้สัมภเวสีทุกคนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงเสด็จลงมารับ เมื่อรับแล้ว จงเกิดจงมีกับพี่น้องทุกตนทุกคน ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งที่มากล่าวมือนี้ขอให้บอสโจยมนินทร์ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งรถแห่ทั้งสองหน่วย มาทำการมือนี้ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น ขอให้ทีมงาน หรือขอให้น้องอุ๋งอิ๋งไปใส่มาใส่ก็แล้วแต่ อย่าได้พบอาหารอย่าได้พลาดอันหายอย่าได้เจอสิ่งเลวร้าย สิ่งดีๆให้พ่อแต่กัลยาณมิตรที่ดีให้พ่อแต่ เอฟ ซี ที่ดี ท่านผู้ใด คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้สิ่งนั้นจงกลับไปเปิดโชคลาภให้กับคนผู้เป็น เอฟ ซี ผู้มีความมุ่งหวังผู้มีความมุ่งหวังดีกับน้อง อุ๋งอิ๋งกับบอสโจที่มามือนี้ขอให้ทุกคนเอาเงินกลับไปรวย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  ว่าตามทุกคนจะได้สำเร็จนะ ว่าตามนะ องค์การพินทุนาถัง อุปนัง อุปนัง รมโน รมโน ทิคเนโต มหาเทโวอหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกัมมัง สิทธิอริยา สิทธิอริยา ปสิทธิเม จงสำเร็จ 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 รวยรวยรวย รวยรวยรวย รวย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  มะอะอุ มะอะอุ กูสูงมึงต่ำ
กูสูงมึงต่ำ
อุอะมะ
อุอะมะ
มึงต่ำกูสูง
มึงต่ำกูสูง
ขอให้ทุกทุกคนที่ตั้งใจเว้าตั้งใจว่าจงประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ที่อาจารย์สนชัย ได้เอ่ยได้เว้าผ้าเว้าผ้าผ้าว่า แต่ถ้าหากว่าสติของเราเลอะเทอะ มันก็จะทำให้เรา เกิดเปื้อน ในจิตในใจ ขอให้ทุกท่านทุกคน ทำอะไร หรือเสี่ยงโชคลาภทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสติ เราจะไม่หมดเนื้อหมดตัว วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบกับความสำเร็จในชีวิต ลิขิตโชคลาภมาสู่พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านทุกคน วันพรุ่งนี้ อาจารย์จะขอฝาก ปู่สนใจจะขอฝาก น้องอุ๋งอิ๋ง ผลงานเพลงใหม่ที่จะออกวันพรุ่งนี้ อาจารย์สมชัยมาขอแล้วถวายเสียงพิณกับฮันนี่ศรีอีสาน ขอให้ทุกท่านทุกคน จงรับรู้ไว้ว่า ฮันนี่ศรีอีสาน ไปช่วยน้องอุ๋งอิ๋งใส่เสียงที่ห้องอัด วันนั้นอาจารย์สนชัยไป ขอพรบารมีฮันนี่ศรีอีสาน ถ้าจะอยู่กับน้อง น้องผ่านกับการบันทึกเสียง และวันที่สิบสี่พรุ่งนี้ เวลาเก้านาฬิกา ขอให้ทุกท่านทุก ให้น้องด้วย โอกาสต่อไปก็คงจะได้
มะพันเตอุกาสาขมามะพันเตอุกาสาขมาพันเต พุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดเปิดโชคเปิดลาภให้กับลูกหลานตัวตนข้าพเจ้า ขอพรบารมีเสียงศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าทำผิดอันใดไป อย่าใส่กรรมใส่เวรตัวตนของข้าพเจ้าขอเลขเดียวเท่านั้นเอง
เออพอครับ หกหรือเก้าล่ะ
หกหกหก
เลขหกครับ เพื่อนว่าหกกับเก้ากับตัวเดียวกันมาแม่นบอก ผมมันบ่ครับ นี้ ทิพย์ทิพย์แปดทิพย์ของแม่ให้นี่เป็นแรงบันดาลเด้อสาธุ หมายเลขสองครับ
พอแล้วเหรอ ยังไม่ได้สามตัว ยังไม่ได้สามตัวให้อุ๋งอิ๋งจับตัวหนึ่งเดี๋ยวมันจะเสียสัจจะ สนใจน้องจับ เดี๋ยวจะเสียสัจจะให้น้องจับลูกหนึ่งมันจะได้สามตัว เขาขอสามตัวให้น้องจับ
ได้พูดไปแล้วด้วยว่าสามตัวเลย
เอายังไงครับ
ตัว
ฮะ ก็มันสองตัวยังไม่ได้สามตัว
เอาสอง เดี๋ยวอยู่ที่คนที่สื่อสารกับคุณแม่นะครับ
เอา ให้อุ๋ง ให้อุ๋งอิ๋งจับเพราะว่าเราลั่นวาจาไปกับเขาแล้ว
อ่ะ
เออจะไม่เสียสัจจะ
เอาปู่บอกแล้วนะครับปู่บอกแล้วนะครับให้อุ๋งอิงเป็นคนจับครั้งสุดท้ายนะครับลั่นวาจาไว้แล้ว
เราลั่นวาจาก็เออ เอาลูกเอาตั้งใจเอาเออ
เอาเด้อลูกเด้อ
ตั้งใจเอาให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จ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 ปู่ได้สั่งไปก็ฮันนี่แล้วอ่า
แม่ฮันนี่เด้อ
เอาไป จับเพราะว่าได้ได้ได้คนละวาจาไปแล้วว่าคนละลูกคนละลูกก็ให้คนละลูกไป
ครับเอาเด้อลูกไป
อ่ะ อันนี้ปู่ไม่ได้มักโลภนะปู่ขอร้อง ปู่ขอร้อง เพื่อลูกเพื่อหลาน